สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันนะครับสองที่ด้วยกันนะครับเวทีแรกก็เป็นเวทีมวยลุมพินีนะครับเป็นศึกวันลุมพินีส่วนในด้านของเวทีที่สองนั้นก็เป็นเวทีมวยนะครับชั่วคราวที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นศึกนะครับมวยมันวันศุกร์บวกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู สัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ครับมาวิจารณ์กับไปด้านของมวยที่จังหวัดกำแพงเพชรครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึก ทู โฟร์ ยู นะครับรวมถึงการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลลีกนะครับระหว่างทางนะครับสิงห์หนุ่มบริชิเชนกรัมบักนะครับก็จะเปิดบ้านนะครับรับมือนะครับกับทางแชมป์เก่านะครับก็คือทางในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในด้านของวันนี้นะครับสองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับช่องทูช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับพี่น้องๆนะครับเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานะครับสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์กับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงนั่นของข้อมูลข่าวสารวงการกีฬานะครับทั้งมวยและฟุตบอลสมัครกันเข้ามาได้นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดดีต่อคนกีฬาอย่างเราเราอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้ช่องทูที่จังหวัดกำแพงเพชรกันเลยนะครับคู่แรกบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครวันนี้เจอกับทางเจ้าพลายทองคำครับแอดสันป่าตองมวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับบัลลังก์เพชรมาเท่าพิกัดครับส่วนทางเจ้าครับพลายทองคำนี่ครับมาลดไป ศูนย์จุดสี่ มวยคู่นี้ครับบัลลังก์เพชรนะครับถือว่าเป็นมวยตัวยืนในรายการครับส่วนทางเจ้าพลายทองคำมาแทนมวยคู่นี้ผมชอบทางบัลลังก์เพชรนะครับคู่ที่สองนะครับเพชรนะครับเอกชัยนะครับบางแสนไฟท์คลับนะครับวันนี้เจอกับทางตั้มตามเดือดนะครับเจ็ดฉัตรชัยมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางเพชรเอเชียนี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับส่วนทางเจ้าน้ำตาลเดือดก็ขาดไป ศูนย์จุดหก นะครับมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมนะครับยังรักนะครับยังชอบทางเจ้าครับเพชรเอเชียครับในด้านของวันนี้ครับผมชอบทางเพชรเอเชียนะครับแล้วคู่ต่อมาครับวันนี้ปืนกลนะครับ ปอประจักษ์นะครับเจอกับทางลูกกอกเพชรนะครับสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปฐมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับทางปืนกลลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนทางเจ้าลูกกอกเพชรนี่มาขาดไปหนึ่งปอนด์ครับไม่ดีมวยคู่นี้ผมชอบทางปืนกลนะครับและคู่ต่อมาครับชยากรครับพอหลักบุญวันนี้เจอกับทางพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์มวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับชยากรลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนทางพรเสน่ห์ลดไป ศูนย์จุดสอง มวยคู่นี้เนี่ยเข่ากับเข่าแลกกันแต่ผมยังชอบความสดความหนุ่มความแน่นของทางพรเสน่ห์นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับเปรมอนันต์พอหลักบุญเจอทางเจ้าแสงมรกตนะครับกอเลี้ยงประเสริฐมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับในด้านของทางเปรมอนันต์ก็มาเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าครับแสงมรกตขาดไปหนึ่งปอนด์ครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเปรมอนันต์ครับในด้านของวันนี้นะครับส่วนคู่ต่อมาครับเดโชเจี๊ยบแบตเตอรี่ครับวันนี้ก็จะเจอกับทางเจ้าครับดาวคะนองครับสิงห์คลองลานมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมชอบทางเดโชนะครับและคู่ต่อมาครับซุปเปอร์บอลนะครับเกียรติฉัตรชัยเจอกับทางเจ้าสิงห์พิชัยครับ วี เค เขาใหญ่มวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้านะครับสิงห์พิชัยนะครับ วี เค เขาใหญ่นะครับและคู่ต่อมาครับกุมารดอยครับเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับทางเจ้าเพชรจิราวออุรุชาครับมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์กุมารดอยมาลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนทางเจ้าเพชรศิลาก็ลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดแปด เช่นกันมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้ากุมารดอยและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับมัน คมปะตักนะครับออาจารยะวันนี้เจอกับทางสมรักน้อยครับมวยเจ็ดแปดเก้ามวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับคมปะตักลดมาลด ไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับส่วนทางเจ้าสมรักน้อยก็ลดไป ศูนย์จุดสอง มวยคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้าคมปะตักนะครับอ่ะวันนี้นะครับสามตัวมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับเป็นนั่งของวันนี้ตัวแรกนี่ผมชอบทางบัลลังก์เพชรนะครับคู่ที่สองนะครับผมชอบทางปืนกลนะครับตัวที่สองนะครับตัวที่สามผมชอบทางพรเสน่ห์นะครับและตัวที่สี่นะของวันนี้ผมชอบทางกุมารดอยตัวที่ห้าผมชอบทางคมปะตักครับวันนี้จัดไปห้าตัวนั้นของมวยนี้ช่องถูนะครับอ่ะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองฟุตบอลนะครับต่างประเทศคัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ